สวัสดีครับ วันนี้ส่งอีก หนึ่งงานนะครับ ครับ อันนี้ที่มีให้ลูกค้าไปก็คือที่ชาร์จนะครับ ผมเปลี่ยนหัวให้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่แถมมากับกล่องใหญ่ ผมก็เอา ใส่เป็น ฟิวส์ไปให้นะครับฉุกเฉินก็ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ครับ ในตัวกล่องก็จะมี แบต105 แอมป์สวยๆกันเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้รอลูกค้ามารับนะครับ เดี๋ยวไปลูกค้าก็เสียบ จะมีสายนะครับ อันนี้สายจากแบตนะครับ ลูกค้าก็เสียบเลยนะครับ โอเคครับ เสียบปึ๊บนะครับ เปิด ฟิวส์เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ พอเปิดปึ๊บนะครับ ไฟอันนี้จะติดทันทีครับ 100% 13.7 โวลต์นะครับโอเค ถ้าไฟอันนี้ติดอยู่แสดงว่าเบรกเกอร์ on อยู่นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ก็มาปิด อันนี้ผมต่อ กันไว้ให้เผื่อลืมปิดเบรกเกอร์ด้านล่างนะครับ จะได้เห็นนะครับ โอเค ถ้าจะใช้งานก็เปิดตัวนี้ ตัวแรกครับสวิตช์ DC ครับ โอเค ตัวนี้สวิตช์ USB มี2ฝั่ง นะครับ คุม แถบนี้ ตัวนี้คุมแถบนี้ ปึ๊บผมเปลี่ยนเป็น 3.0 ไปให้เลย QC Quick Charge นะครับ นี่เป็นปลั๊กจุดบุหรี่ อันนี้เป็นแจ็ค DC นะครับ เอาไว้เสียบพวก หลอดไฟอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็เหมือนกัน นะครับโอเค ก็จะมีผมเปลี่ยนไว้ให้2ข้างเลยครับ เป็น Quick Charge 3.0 โอเค อันนี้เป็นฝั่ง DC เนาะ โอเค ก็มีขั้วดำแดงไว้ให้2อันนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ charger อันนี้เป็น PowerCon นะครับ ไม่ต้องกลัว ร้อนเลย อันนี้ทนได้ 20 แอมป์นะครับ ถ้าก็กดลงไปนะครับปึ๊บก็หมุนตามเข็ม ปึ๊บ ง่ายๆมือเดียว เวลาชักออกก็ดึงตัวนี้ครับ มันจะมีเลื่อนอยู่ ครับ กดขึ้นมาแล้วก็หมุนกลับ แล้วออกครับ นี้ถ้าจะใช้ไฟ 220 นะครับ ก็มาเปิดตรงนี้นะครับเขียนว่าสวิตช์ อินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ ผมย้ายมาให้มันอยู่ข้างในมันเปิดลำบากก็ย้ายมาข้างนอกให้นะครับ กด ได้ยินเสียงพัดลมทำงานเนาะ ถ้าจะเปิดใช้ อินเวอร์เตอร์ก็กล่องฟิวส์ที่ให้ไปครับมีประโยชน์ก็เอามาวาง คั่นไว้ให้ลมมันเข้านิดหนึ่งถ้าจะเปิดอินเวอร์เตอร์ใช้งาน ถ้าลูกค้าดูจะมีลมออกมาถ้าปิด ก็ไม่มีลมออกมันก็จะร้อนได้นะครับอินเวอร์เตอร์จะเสียหายได้ ก็ไอ้กล่องฟิวส์เนี่ยวางคั่นไว้แค่นี้เอง ใช้งานได้แล้ว นะครับ โอเค ต่อไป นะครับ พอเปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์ปุ๊บนะครับ ไฟตรงนี้จะติดแดงทันทีเลยนะครับเพื่อ เอาไว้แสดงว่า อินเวอร์เตอร์เปิดอยู่นะถ้าไม่ใช้ก็ไปปิดมันซะ นะครับเผื่อไม่ได้ใช้แล้วไปเผลอ ไปโดนอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่ามันเปิดอยู่ นะครับ จะได้ไม่เสียหาย เผื่อเราเปิดไว้แล้วเราปิดฝากล่องนะครับ โอเค ต่อป้องกันไว้ให้นะครับ เป็นสัญญาณเตือนนะครับโอเค ถ้าเราจะใช้ก็เปิด นะไปที่ ปุ๊บพอเปิดปุ๊บหน้าจอนี้ติด พร้อมใช้งานละอันนี้เราก็มาเสียบปลั๊กใช้ได้เลย นะครับจะปิด ปุ๊บก็จะดับก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าไฟนี้ยังติดอยู่เพราะว่าเรายังเปิดอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ โอเคก็มาปิดอินเวอร์เตอร์ซะ ปึ๊บ ไฟนี้ก็จะดับไปด้วยอินเวอร์เตอร์ปิดแล้ว นะปิดฝากล่องได้สบายใจไม่เสียหายแน่นอน นะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็ ประมาณนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ PJ Electrical นะครับ 085-8622-644 นะครับติดต่อได้ขอบคุณครับ